สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูราคาไม้มงคลที่ ตลาดนะครับ เป็นตลาดที่วัดพระธาตุศรีวาโยจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หรือว่าตลาด ที่วัดหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะรวบรวมราคาไม้มงคลไว้หลายตัวเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็นเสน่ห์จันดำนะครับ เสน่ห์จันดำ150 บาทครับ มีอยู่2กระถาง กระถางละ150แล้วก็ต่อไปเป็นเสน่ห์จันทอง เสน่ห์จันทองนี้ราคา350ครับเพื่อนๆ ก็มาอีกตัวหนึ่งเป็นเสน่ห์จันนาค เสน่ห์จันนาคนี้ต้นใหญ่หน่อยนะครับ มีอยู่2กระถาง กระถางละ400แล้วก็มานี่ครับใหญ่สุดของร้านเลยครับ เป็นเสน่ห์จันดำโบราณ350ครับตัวนี้เพื่อนๆก็แล้วก็มาต่อที่รวยทรัพย์ครับ รวยทรัพย์นี่ทรงใหญ่ใบหนาพุ่มสวย350นี่ครับมหาเศรษฐี150ครับ ราคาก็น่าเอามาเลี้ยงต่อได้เลยครับ อันนี้เป็นอุดมทรัพย์ อุดมทรัพย์150 บาทครับเพื่อนๆ ก็ขาวลายสวยมากเลยครับ อันนั้นเป็น เขียวหมื่นปีครับ เขียวหมื่นปี150 บาทครับเพื่อนๆ แล้วก็มาที่เพชรราชา เพชรราชานี่200เกล็ดมังกร350แล้วก็มาที่ต้นนี้ครับ เป็นเศรษฐีเงินหนา เศรษฐีเงินหนา350ครับเพื่อนๆ ก็ราคาน่า นำมาเลี้ยงมากเลยครับ แล้วก็มาที่ต้นนี้ ต้นนี้เป็น แก้วสารพัดนึกตัวผู้นะครับ ต้นนี้200ครับเพื่อนๆ 3ใบใหญ่ๆสวยๆเลย อันนี้ก็รวยทรัพย์เหมือนกัน รวยทรัพย์ต้นนี้350เหมือนกันครับเพื่อนๆ ก็อันนี้เป็น ออมทอง ออมทองกระถางนี้200ก็ต้นนี้ถือว่าทรงใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเสน่ห์จันทร์ครับ เสน่ห์จันทร์นี้ก็เริ่มตั้งแต่100ถึง300อันนี้มาที่กวักพระพรหม กวักพระพรหมต้นนี้500ครับ นี่ครับกุมารแดงเรียกทรัพย์200 แล้วก็อันนี้เป็นเงินไหลมาโมจิโต้150ครับ แล้วก็นางกวักด่าง นางกวักด่างนี้100ครับ อันนี้เป็นออมช็อกโกแลตนะครับ สีชมพูเนี่ย150 บาท โชค9ชั้น150แล้วก็มันเป็นกวักมรกตดำเนาะ กวักมรกตดำนี่300ครับ เงินเต็มบ้าน100นี่แหละครับก็เป็นราคาไม้มงคลนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็นำมาฝากให้เพื่อนๆดูกันหลายตัวมาก แล้วก็มาต่อกันที่อันนี้ครับ อันนี้เป็น บอนสีลูกไม้นะครับ เป็นบอนสีในนามลูกไม้ นี่ครับ บางต้นก็ มีชื่อแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นพระนารายณ์ครับ ต้นนี้50 บาทเองครับ ถูกมากๆเลย แล้วก็จะเป็นครับพวกนี้ก็ในนามลูกไม้ครับ กระถางละ50 บาท อันนี้ผมก็ได้มา3กระถางในราคา100นะครับ ราคา พอหาซื้อกันได้ นี่นะครับก็เป็น บอนสีลูกไม้นะครับ ก็ราคาเริ่มตั้งแต่50จนถึง150ก็มีอยู่หลายตัวหลายสีนะครับ มีให้เลือก และนี่แหละครับก็เป็นราคา ไม้มงคลแล้วก็บอนสีนะครับ ที่ตลาด วัดพระธาตุศรีวาโยนะครับ ก็เป็นราคาประจำวันที่ 20 เดือนพฤษภาปี 2565 นะครับ ก็ไปมาวันนี้ก็เลยเก็บราคามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เผื่อคลิปนี้ได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ ราคาไม้มงคลแบบนี้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ